สวัสดีค่ะ เรามาเก็บรายละเอียดกันต่อกับเวอร์ชันละครของปฐพีไร้พ่ายนะคะ ตอนที่ 25 และ 26 ค่ะ ที่รังใหญ่ของเจ้าฟูเซิงนั้น ตอนนี้เขากำลังพยายามจะยึดครองร่างของโมฟังให้ได้ เพราะเขานั้นไม่มีร่างเป็นของตนเองแล้ว แต่โมฟังก็ต่อต้านอย่างสุดกำลัง เพราะไม่อยากให้ฟูเซิงใช้ร่างของเขาไปทำร้ายจัดการกับเซินหลีนั่นเอง ฟูเซิงจึงเตือนให้โมฟังนั้นคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในวัยเด็ก ตอนนั้นโมฟังยังเป็นทารกอยู่เลย หลิวหมิง อดีตเจ้าวิญญาณคนก่อน ผู้เป็นพ่อของเขาทำผิดร้ายแรง จนต้องถูกเซินจินนั้นจองจำเอาไว้ในเหวฉีเทียน หากไม่ใช่เขานั้นช่วยนายน้อยเอาไว้ได้แล้วก็มีหรือที่จะเติบใหญ่มาได้ถึงเพียงนี้ เพราะนายน้อยเจ็บป่วยมาตั้งแต่เด็กข้ายอมแม้กระทั่งกรีดเอาโลหิตขั้วหัวใจ 300 ปีมาให้ท่านดื่มกิน เพื่อรักษาโรคเรื้อรังนั่น จนท่านนั้นก็เติบโตขึ้นมาได้ สิ่งที่พวกเราต้องการมาโดยตลอดก็คือ การเปิดเหวฉี่เทียนให้ได้ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมข้าจึงให้ท่านแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มทหารของแดนวิญญาณ เพื่อจะหาทางช่วยนายท่าน แต่นายน้อยกลับคิดถึงแต่เซินหลี จนทำให้ข้าต้องผิดแผนหลายครั้งหลายครา ตอนที่เซินหลีนั้นหนีการสมรสไปแดนมนุษย์ ก็เป็นโอกาสที่ดีของเราจะได้เปิดเหวฉี่เทียน แต่ท่านกลับถูกนางแทงด้วยหอกนั่นบาดเจ็บสาหัส จนทำให้เสียแผน กว่าข้าจะรักษาบาดแผลจากหอกนั่นให้ท่านได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ท่านเองถูกความรักระหว่างชายหญิงบดบังเอาไว้หมดแล้วหรือ แล้วระหว่างท่านกับข้าที่ใช้ชีวิตพึ่งพากันมาหลายปี รวมถึงแผนการใหญ่ของเราที่ซุ่มวางแผนมากว่าพันปี จะต้องมาพังในมือของสันหลีหรือ แต่โมฟังก็ยังยืนยันว่าอย่างไรเสียก็ห้ามแตะต้องสันหลี แต่ฟูเซิงก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาพยายามพูดถึงโมฟังที่สังหารแม่ทัพที่พยายามช่วยโมฟังจากหุ่นเชิดพวกนั้น ไหนจะสหายที่สนิทอีกคน โมฟังไม่อยากยอมรับความจริงในข้อนี้ จึงสั่งให้เขาหยุดพูด แต่เขานั้นก็ไม่ยอมหยุด ใช้อาคมทะลวงเข้าไปในตัวของโมฟังทำให้โมฟังคิดถึงตอนที่เกิดไอพิษ บริเวณปากเหวฉี่เทียนตอนนั้น เป็นแม่ทัพจื่อเชี่ยที่มาสังเกตการพร้อมกับเขา เขาคิดว่าที่ปากเหวไม่มีใครอยู่แล้วก็จึงเผลอพูด แผนการเปิดปากเหวกับฟู่เซิงไป แล้วก็ยังนำจิ้งจอกหางแมงป่องตัวนั้นมาด้วย เมื่อจื่อเชี่ยเห็นทั้งหมดก็รู้ได้ทันทีว่าโม่ฟังคือลูกชายของหลิวหมิงที่ถูกขังเอาไว้ในเหว เขาคิดจะนำเรื่องนี้ไปบอกเจ้าวิญญาณ แต่ฟูเซิงก็ขัดขวางเอาไว้ แล้วก็ให้โม่ฟังเป็นคนจัดการเขาด้วยตนเอง แต่เมื่อเห็นโม่ฟังยังลังเล เขาก็ย้ำให้โม่ฟังได้รู้ว่า หากปล่อยจื่อเชี่ยไป แผนการทั้งหมดก็จะล้มเหลว และท่านเองก็จะกลับแดนวิญญาณไม่ได้ตลอดไป เมื่อเป็นเช่นนี้โม่ฟังก็จึงจำเป็นต้องจัดการจื่อเชี่ยด้วยมือของเขาเอง นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาลงมือสังหารทหารร่วมค่ายเดียวกัน แม้ว่าในใจจะยังไม่ยินยอมเพียงใด แต่ในความเป็นจริงมือของเขาก็เปื้อนเลือด คนที่ได้ชื่อว่าเป็นสหายไปแล้ว และหลังจากที่ถล่มแดนวิญญาณไปเมื่อไม่นานมานี้ ฟูเซิงเองก็พยายามใช้ตราประทับของเจ้าวิญญาณมาเปิดเหวฉีเทียน แต่ก็ไม่ได้ผล จึงคิดว่าจะหาอย่างอื่นมาเปิดปากเหวนี้แทน และสิ่งที่ฟูเซิงคิดเอาไว้ได้ก็คือมุกวาวสมุทรคราม ในตัวของเซินหลีนั่นเอง แต่โม่ฟังก็ห้ามเด็ดขาดไม่ให้ยุ่งกับเซินหลี ฟูเซิงบอกเขาว่าเรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนายน้อย แล้วจากนั้นก็ใช้อาคมทำให้เขาสลบไป 2-3 วัน เพื่อจะมาจัดการกับเซินหลีที่ทะเลบูรพานั่นเอง แต่ไม่ว่าฟูเซิงจะพยายามให้เขาจดจำในสิ่งที่เขาลงมือทำไปแล้วอย่างไรก็ตาม เขาก็ยังคงไม่ยินยอมจะให้ฟูเซิงจัดการกับเซินหลี จนฟูเซิงก็โกรธมากบอกกับเขาว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้งั้นเขาก็จะครอบครองร่างของโมเฟิงที่เขาชุบชีวิตขึ้นมานี่เสีย ว่าแล้วก็กระโจนเข้าใส่ร่างของโมฟัง แล้วก็เข้าไปยึดครองเอาไว้ในทันที ที่ห้องขังใต้ดินในตอนนี้เซินหลีในสภาพที่โรยแรงถูกตรึงเอาไว้ด้วยเหล็กนินการที่มือและเท้านั้นอยู่ภายในแท่นหินค่ายกล บริเวณด้านข้างค่ายกลก็มีองค์ชายสามเป่ยเสี่ยวเหยียนของเผ่าทะเลเหนือคอยเสาะหาหยดน้ำดับกระหายอยู่ เมื่อเซินหลีรู้สึกตัวก็พบว่าในกายของนางว่างเปล่าไม่มีพลังวิญญาณเหลืออยู่เลย เป่ยเสี่ยวเหยียนบอกกับเซินหลีว่าพวกเขาจะหลอมอะไรต้องการอะไรจากท่านเนี่ยก็ให้เขาไปเถอะค่ายกลเนี้ยดูดโลหิตท่านทุกวันทุกวันท่านไม่กลัวเจ็บหรือไงดูอย่างข้าสิเนยตันในตัวข้าก็ให้เขาไปแล้วจึงไม่เจ็บตัวอย่างนี้ไงล่ะแต่พอนางตอบกลับว่าได้ยินคนตกอยู่ในสภาพเดียวกันเช่นนี้ก็มีความสุขแล้วทำให้เป่ยเสี่ยวเหยียนตกใจมากที่วันนี้นางสามารถได้ยินและโต้ตอบกับเขาได้แต่เขาก็สังเกตว่าวันนี้นางมองไม่เห็นจึงถามว่าแล้วได้กลิ่นหรือไม่นางก็ตอบว่า วันเนี้ยโชคดีหน่อย คงเป็นเพราะบารมีของท่านมั้ง จึงทำให้ประสาทสัมผัส3อย่างเปิดใช้งานได้ เขาก็จึงบอกว่างั้นก็ถือว่าไม่เลว เดี๋ยวตอนที่ค่ายกลเปิดใช้งานข้าเองจะได้ไม่ต้องเห็นท่านเจ็บปวดมากนัก เขายังบ่นอีกว่าตั้งแต่วันที่พวกท่านสู้กันกับเผ่าทะเลเหนือตอนนี้ก็ป่าเข้าไป3 เดือนแล้ว ที่ข้ากับท่านต้องมาติดอยู่ในนี้ เมื่อซันหลีรู้เช่นนี้ก็คิดว่าที่แดนวิญญาณของนางน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายแล้วเป็นแน่ ส่วนที่วังมังกรตอนนี้เซินจินก็ฟื้นแล้ว ฟูหลงและเจ้าวังมังกรพากันดีใจยกใหญ่ที่เซินจินนั้นฟื้นขึ้นมาได้ ฟูหลงก็รีบรายงานว่าเขาถูกพลังวิถีสวรรค์สะท้อนกลับบาดเจ็บสาหัสข้าจึงได้พาท่านมาพักที่วังมังกรในทะเลบูรพาที่ใกล้ที่สุด ตอนนี้ก็ป่าเข้าไป3 เดือนแล้ว ท่านฟื้นมาได้สักที แต่แทนที่เซินจินจะถามถึงเรื่องภายนอก เขากลับถามว่าหาเจอหรือยัง เจ้าแห่งทะเลบูรพาก็รีบตอบว่า หาเจอแล้ว โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขานั้นถามถึงอะไร จากนั้นก็นำหอกเงินของเซินหลีที่หักหลายท่อนแล้วตกในทะเลบูรพาออกมาให้เซินจิน บอกว่าเขานั้นเสียน้ำลายไปตั้งมากมายกว่าจะเก็บสิ่งนี้จากพวกแดนวิญญาณที่คิดจะเอาคืนมาได้ เมื่อเซินจินเห็นทวนที่หักอยู่ตรงหน้า หัวใจก็แทบจะแตกสลาย พอคิดว่าเจ้าของของมันคงจะตายไปแล้วจริงๆ ทางด้านฝ่ายของเซินหลีนั้นก็คิดถึงทุกคนที่แดนวิญญาณ ไม่รู้ว่าป่านนี้พวกเขาจะใช้ชีวิตกันอย่างไรบ้าง เจ้าวิญญาณจะฟื้นหรือยัง และคนที่อยู่สวรรค์นอกชั้นฟ้า จะทอดถอนใจเสียความเฉยเมยไปบ้างหรือเปล่า แต่คิดไปคิดมาแล้ว สิงจือที่แบกภาระอันหนักอึ้งของทั้งสามแดนเอาไว้ คงไม่อาจละทิ้งความเฉยเมยนั้นไปได้ ต่อให้สามแดนล้วนเศร้าโศกเขาก็คงไม่หวั่นไหว แต่นางหารู้ไม่ว่าตอนนี้เซินจินกำลังคล่ำครวญถึงนางอยู่ เขาพึมพำกับตัวเองว่าอุตส่าห์หลบหลีก แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้น หากรู้ว่าจะมีวันนี้ เขาคงจะทำดีกับเซินหลีให้มากกว่านี้ อย่างน้อยก็คุ้มครองนางไม่ให้บาดเจ็บหนักถึงเพียงนี้ ต่อให้ทั้งสามแดนและเหล่าทวยเทพจะรู้ก็ตาม ฟูหลงก็เลยบอกว่าตอนนี้ทั้งสามแดนต่างก็รู้กันหมดแล้วจริงๆนั่นแหละ เซินจินก็ได้แต่ทรุดหน้าร่ำไห้ บอกแค่ว่าน่าเสียดายที่นางกลับมาไม่ได้แล้ว นางไม่ได้ยินแล้ว ส่วนเซินหลีที่คิดถึงเขาอยู่ก็อดที่จะหลั่งน้ำตาออกมาไม่ได้เช่นกัน เป่ยเสี่ยวเยียนมองไปรอบๆตัวเซินหลีแล้วก็พูดว่ามิน่าล่ะ พวกเขาถึงเอาเหล็กนินนั่นมารัดตัวอ๋องปีซางเอาไว้ เพราะมันสามารถจัดการกับปราณอัคคีที่แผดเผาในตัวท่านได้ และเพราะเหตุนี้จึงทำให้บริเวณเนี้ยถึงร้อนเป็นพิเศษ และทุกวันประสาทสัมผัสทั้งห้าของท่าน รวมถึงเส้นเสียงบางวันก็ใช้งานได้ บางวันก็ใช้งานไม่ได้ ทุกวันล้วนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ช่างน่าลุ้นเสียจริง แต่นางกลับบอกว่าน่าจะเป็นความโชคดีของนางมากกว่า ที่สูญเสียประสาทสัมผัสพวกนี้ทำให้ตอนค่ายกลเปิดทำงาน นางก็จึงไม่รู้สึกเจ็บ และในตอนนั้นฟูเซิงในร่างของโมฟัง ก็ค่อยๆก้าวขึ้นมาที่แท่นค่ายกลนั่น ตอนนี้เซินหลีไม่อาจมองเห็นได้ แต่เพียงแค่ฟูเซิงเปิดปากคุย นางก็จำได้ทันทีว่าเป็นฟูเซิง เซินหลีตกใจไม่น้อยที่ฟูเซิงมันยังไม่ตาย แล้วก็คิดได้ว่าชื่อฟูเซิงนี้คงมาจากพลังฟื้นคืนชีพของเขาเป็นแน่ แต่การสู้รบที่ทะเลบูรพาครั้งนั้น พวกฟูเซิงก็เสียหายไปไม่น้อย ตอนนี้คงยังไม่อาจฟื้นตัวได้ หากนางหาทางติดต่อกับแดนเซียน เพื่อขอความช่วยเหลือได้ก็น่าจะเป็นการดี เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ตอนนั้นฟูเซิงก็เริ่มใช้อาคมในการทรมานนางอีกครั้ง แม้นางจะรู้สึกเจ็บปวดมากแต่ก็ยังทนได้ สุดท้ายเขาก็ยอมแพ้ความดื้อด้านของนาง จึงเอ่ยว่าผ่านมาตั้ง3 เดือนแล้วข้าก็เริ่มหมดความอดทนกับท่านแล้วนะ ยังไม่ยอมส่งมุกวาวสมุทรครามออกมาอีกหรือไง แต่นางกลับตอบด้วยเสียงอันแผ่วเบาจากร่างที่ไร้เรี่ยวแรงว่า หากแน่จริงก็มาเอาไปเองสิ อย่าพูดไร้สาระอยู่เลย3 เดือนแล้วเจ้าก็ยังหลอมข้าไม่ได้ไม่ใช่หรือ งั้นก็หยุดพูดไปเสียเถิด ฟูเซิงจึงเอ่ยว่าท่านอ๋องเป็นธาตุไฟ แล้วก็ยังมีร่างเป็นหงส์การนิพพานเหนือทะเลบูรพาได้ผสานมุกวาวสมุทรคลามเข้ากับกระแสโลหิต เปลวไฟทั้งหมดในโลกนี้จึงไม่อาจเผาท่านได้ แม้ค่ายกลเล็กๆของข้าจะไม่อาจหลอมท่านได้ แต่หากท่านนั้นยังไม่ให้ความร่วมมือ งั้นข้าก็คงไม่เกรงใจแล้ว จากนั้นก็ใช้อาคมตวัดร่างของนางขึ้นมาตรึงเอาไว้ แล้วค่อยๆปล่อยเข็มอาคมตรึงไปตามแขนนางทีละเล่ม ฟูเซิงใช้เข็มอาคมทิ่มแทงลงไปตามแขนและขาของเซินหลีทำให้นางรู้สึกเจ็บปวดมาก โมฟังที่อยู่ในร่างก็ทนเห็นเซินหลีเป็นแบบนี้ไม่ได้ จึงขัดขืนจนทำให้ฟูเซิงไม่อาจบังคับมือข้างนั้นได้อีกทำให้เขาต้องรีบกลับออกไปก่อน เปยเซียวเหยียนเห็นเช่นนั้นก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าทำไมวันนี้คนผู้นี้จึงดูลังเลเช่นนี้ ต่อมาก็เข้าไปดูเซินหลีว่าตายหรือยัง แต่พอเห็นว่านางยังฟื้นขึ้นมาได้ก็ดีใจไม่น้อย นางตำหนิเขาที่นำเรื่องทั้งหมดของเผ่าทะเลเหนือไปบอกให้กับฟูเซิงจนหมดทำให้ราชวงศ์ทะเลเหนือถูกแย่งชิงอำนาจ กษัตริย์ทำให้เขากลายเป็นหุ่นเชิดลอบโจมตีแดนเซียน ท่านทำแบบนี้ไม่รู้สึกผิดแม้แต่นิดเลยหรือไง เป่ยเซียวเหยียนก็บอกว่าเขาเองก็รู้สึกผิด แต่ก็ไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะเขารับการทรมานแบบนางไม่ไหวหรอก อีกอย่างเสด็จแม่ของเขาก็ถูกคนรังแกมาตลอด ราชวงศ์เผ่าทะเลเหนือกับตัวข้าจึงไร้ซึ่งความรักของครอบครัวจริงๆกันมาตั้งนานแล้วข้าทรยศพวกเขาก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นี่ และการทำเพื่อตนเองก็ไม่ได้ผิดอะไร ท่านเองนั่นแหละที่ยังเจ็บปวดอยู่ เอามุกอะไรนั่นให้พวกเขาไปก็สิ้นเรื่อง จะได้ทรมานน้อยลง แต่ซันลีกลับหัวเราะเยาะเขาและตอบว่าไม่มีทาง เขาถามนางว่าจนป่านนี้แล้ว ยังหัวเราะได้อีกหรือ นางก็บอกว่าแน่นอนอยู่แล้ว เพราะนางนั้นถูกฝึกมานี่ เมื่อโมฟังกลับไปที่ห้องก็เริ่มตั้งสติไม่ยอมให้ฟูเซิงนั้นควบคุมร่างของเขาอีก แต่วิญญาณของฟูเซิงกลับบอกว่าค่ายกลเส้นไหมเริ่มทำงานแล้ว ภายใน3 วันจะต้องกลั่นเอามุกวาวสมุดครามออกมาได้แน่ เมื่อเขาได้มุกนั้นมาแล้ว ก็ให้ร่างเสินหลีที่ไร้วิญญาณแก่โม่ฟังนำไปจัดการได้ตามใจชอบ เมื่อโมฟังได้ยินเช่นนี้ก็แผดความโกรธออกมา บอกกับเขาว่าเขาจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องเซินหลีทั้งนั้น ต่อมาเขาก็กลับไปที่ห้องขังใต้ดินนั่นอีกครั้ง คราวนี้เขาก็ใช้ดาบอาคม ตัดพันธนาการตามแขนขาของเซินหลีออก เขามองนางอย่างทุกข์ทนที่เห็นนางต้องเจ็บปวดถึงเพียงนี้ จากนั้นก็อุ้มนางขึ้นมาเพื่อจะพาหนีออกจากที่นี่ไปด้วยกัน เป่ยเสี่ยวเหยียนเองก็ขอหนีไปด้วย เขาก็จึงเปิดทางให้ เขาอุ้มเซินหลีทะยานออกมา จนกระทั่งถึงชายหาดแห่งหนึ่งของทะเลบูรพา เขาวางนางลงกับโขดหินใกล้ๆทะเล คิดจะดึงเอาเหล็กนิลที่ตอกตามร่างกายของนางออกให้ แต่ในตอนนั้นเขาก็เกิดปวดศีรษะขึ้นมากระทันหัน เสียงร้องครวญครางของเขาทำให้เซินหลีตื่นขึ้นมา เขารีบคุกเข่าขอโทษ จึงทำให้นางรู้ว่าเป็นโม่ฟังที่ช่วยนางออกมา แต่วันนี้นางพูดไม่ได้ จึงไม่ได้พูดอะไรกับเขา นางคิดว่าพี่น้องที่เคยร่วมเป็นร่วมตายกับนางคนนั้น ได้ตายจากนางไปแล้ว ตอนนี้คนที่อยู่ต่อหน้านางก็คือคนที่เข่นฆ่าแม่ทัพและทหารแดนวิญญาณของนางเท่านั้น พอคิดได้ถึงตรงนี้ก็สลบไปอีกครั้ง ฝ่ายโม่ฟางนั้นก็เริ่มปวดศีรษะมากขึ้น และในตอนนี้ทหารของฟูเซิงก็ตามมาแล้ว โม่ฟางจึงต้องตัดสินใจทิ้งนางเอาไว้แบบนี้เพื่อจะหลอกล่อทหารพวกนั้นไปทางอื่น ร่างของเซินหลีค่อยๆสลบไม่ได้สติอยู่ตรงนั้น แต่เลือดในกายของนางยังคงไหลออกมาเรื่อยๆ มันได้ละลายเข้ากับน้ำทะเลบูรพาที่ซัดขึ้นมาจนพาเลือดของนางไหลลงสู่ก้นของทะเล และภายใต้ทะเลนั้นเซินจินที่ยังคงนั่งระลึกถึงเซินหลีอยู่นั้น ก็ได้กลิ่นเลือดของนางเข้าจนได้ เขาไม่รอช้ารีบตามกลิ่นเลือดพวกนั้นขึ้นมาทันที เขาเที่ยวเดินตามหาตามชายหาดจนมาพบกับนางที่หมดสติไป ตอนนี้เขาดีใจมากที่เห็นว่าเซินหลียังมีชีวิตอยู่ แต่สภาพบาดแผลของนางทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจเป็นยิ่งนัก เมื่อเขาสัมผัสที่เหล็กนินนั่นก็ทำให้นางสะท้านไปทั้งร่างเพราะความเจ็บปวด ยิ่งทำให้เขาปวดใจยิ่งนัก เมื่อเห็นสภาพของนางเป็นแบบนี้ เขาบอกกับนางที่ยังสลบอยู่ว่าพอไม่มีใครคอยอยู่เคียงข้างและปกป้องเจ้า จึงทำให้เจ้าอวดเก่งอย่างนี้ ต่อไปเขาจะอยู่ข้างกายปกป้องนางเอง ไม่ว่าสวรรค์นอกชั้นฟ้าจะถล่มหรือสามแดนถูกทำลายข้าก็จะปกป้องให้เจ้าไร้ซึ่งกังวล จะไม่ให้ใครมาลังแกเจ้าได้ เมื่อเซินหลีฟื้นขึ้นมาก็สัมผัสได้ว่ากำลังถูกใครบางคนอุ้มอยู่ นางก็คิดว่าเป็นโม่ฟัง จึงเอ่ยออกมาว่าเจ้ายังอยู่หรือข้าไปเองได้ไม่ต้องช่วย จากวันนี้เจ้ากับข้าคือคนแปลกหน้ากันแล้ว ครั้งหน้าหากเจอกันในสมรภูมิเซินหลีจะไม่ออมมือกับเจ้าอย่างแน่นอน วันนี้ให้เจ้าฆ่าข้าซะ หรือไม่ก็ไปซะคำพูดของนางทำให้เซินจินสงสัยยิ่งนักว่านางกำลังพูดถึงใครอยู่ เขาจึงบอกนางว่านี่ข้าเองนะ แต่นางก็ยังพูดต่อไปอีกว่าวันนี้ข้ามองไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยิน แต่ข้าไม่ใช่คนที่ไร้ประโยชน์ หากเจ้ายังคิดถึงความผูกพันอันน้อยนิดก็ไปซะ เมื่อเซินจินได้ยินเช่นนี้ก็เริ่มเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้ว เขาอุ้มนางขึ้นมาเพื่อจะเดินไปหาที่พัก แต่นางกลับบอกให้ปล่อยนางลงซะ แม้รู้ว่านางไม่ได้ยินแต่เขาก็ตอบไปว่า ตั้งแต่วันนี้ไปเขาจะไม่ยอมปล่อยมือจากนางเป็นอันขาด แล้วนางก็ยังพูดไม่ยอมหยุดว่าหากเป็นโมฟัง จะไม่ทำเกินสถานะเช่นนี้ เจ้าเป็นใครกันแน่เซินจินตอบไปว่าเพราะเจ้ามองไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยิน จึงไม่รู้ว่าข้าเป็นใคร หลายวันมาเนี้ยข้าตามหาเจ้าอย่างใจจดใจจ่อ เจ้าก็ช่างทำให้ข้าเสียใจเหลือเกิน นางยังวิเคราะห์ว่าบนตัวของไอ้เจ้าคนนี้มีกลิ่นของน้ำทะเล หรือว่าจะเป็นชาวประมงแถวๆนี้ ข้าไม่สนหรอกนะว่าเจ้าเป็นใคร แต่ข้าไม่ใช่คนธรรมดา หากเห็นบาดแผลบนตัวข้าก็คงรู้อยู่แล้ว แต่แม้ข้านั้นจะบาดเจ็บแบบนี้ หากเจ้าคิดจะทำร้ายข้า ข้าเองมีเป็นร้อยวิธีที่จะจัดการกับเจ้า แต่หากเจ้าอยากช่วยข้า รอข้าดีขึ้นแล้วข้าจะหาของขวัญตอบแทนเจ้าอย่างงามเซินจินได้ฟังแล้วก็ตอบด้วยความโกรธว่าเจ้าเป็นถึงขนาดนี้แล้วยังจะปากดีอีกเซินหลีหนอเซินหลีข้าไม่รู้จะโกรธหรือสงสารเจ้าดีแต่นางก็บอกว่านางรู้สึกได้ถึงช่องอกของเขาที่กำลังกระเพื่อมแสดงว่ากำลังพูดอยู่แต่นางไม่ได้ยินที่เขาพูดหากเขาคิดจะช่วยนางก็ให้ตบที่แขนนางสองทีเพื่อตอบรับเซินจินจึงทำตามที่นางบอกทันทีเพื่อให้นางนั้นสบายใจขึ้นจากนั้นก็พานางไปยังบ้านของชาวประมงในละแวกนั้น3 วันต่อมาแม้เซินหลีจะฟื้นขึ้นมาแล้วแต่นางก็ยังไม่อาจจะกระดุกกระดิกไปไหนได้นางไม่รู้ว่าแถวนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ห่างจากแดนวิญญาณมากน้อยแค่ไหนนางต้องรีบฟื้นตัวให้เร็วที่สุดและหาทางกลับไปและจะต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนช่วยนางเอาไว้ นางคิดว่าเขาคงเป็นชาวประมงที่ไม่ค่อยพูดเพราะแม้การได้ยินของนางจะกลับมาแต่กลับไม่เคยได้ยินเขาพูดแม้แต่คำเดียวแต่ดูแล้วคนคนนี้คงไม่มีอันตรายอะไรแถมยังทุ่มเทรักษานางอย่างเต็มที่อีกด้วยและเมื่อเซินจินนำโจ๊กมาป้อนนางนางก็ถามเขาว่านี่เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนแล้วที่นี่คือที่ไหนเขารีบใช้อาคมดัดเสียงแล้วตอบนางไปว่าตอนนี้ยามอู่แล้วและก็อยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงริมทะเลบูรพาเมื่อเซินหลีได้ยินก็คิดว่าโม่ฟังทิ้งนางไว้ริมทะเลบูรพาคงคิดว่าแดนวิญญาณจะส่งคนมาตามหานางสินะ แต่สำหรับแดนวิญญาณแล้วหากได้ลองฟันธงในเรื่องใดไปแล้วก็จะไม่คิดเพ้อฝันอีกดังนั้นการจะส่งคนมาตามหานางคงไม่มีทางแล้วก็ยิ่งแดนเซียนก็ยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่เพราะสำหรับสิงจือแล้วเขาคงไม่สนใจความเป็นความตายของนางหรอกนางบอกกับเซินจินว่านางจะกินโจ๊กเองแต่แล้วเพียงแค่ขยับศีรษะก็ยังทำไม่ได้นางเลยบอกเขาว่าเหล็กนินพวกนี้มีส่วนด้านในที่ตอกเอ็นกับกระดูกของนางเอาไว้แล้วใช้เหล็กด้านนอกประกบทับบิดรวมกันปลายข้างหนึ่งก็บิดเชื่อมไปยังห่วงโซ่เหล็กทำให้นางไม่อาจดิ้นให้หลุดพ้นได้หลายวันมาเนี้ยเหล็กพวกนี้ดูจะหลวมๆสักหน่อยนางจึงอยากขอร้องเขาให้ช่วยเอามันออกให้ทีแต่ร่างกายของนางก็มีข้อจำกัดจึงต้องขอให้เขาค่อยๆทำและหากเขาทำสำเร็จแล้วนางพร้อมจะตอบแทนในสิ่งที่เขาต้องการหนึ่งเรื่องซันจินนั้นก็ยินดีจะทำให้เขาจัดการปลดผ้าม่านทั้งหมดคลุมเตียงเอาไว้แล้วตัดแขนเสื้อของนางออกทำให้เห็นแท่งเหล็กที่ตอกเข้ากับแขนขาของนางได้อย่างชัดเจนยิ่งเขาเห็นภาพเช่นนี้ก็รู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจมากแต่ก็ต้องค่อยๆช่วยคลายเหล็กนินเหล่านั้นออกให้นาง ตอนที่เขาทำนั้นก็ละเอียดระออ่อนหวาน แล้วก็เบามือมากจนนางก็เอ่ยปากชม แล้วเขาก็ถามว่าเคยเจริญมรรคาบ้างไหม หากยังไม่เคยเสร็จงานนี้แล้ว นางจะช่วยเขาแสวงหามรรคาที่เหมาะสมสักทาง แต่เขาก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้อยากจะเป็นเซียน เพราะไม่อิสระเท่าตอนนี้ นางก็บอกว่าพวกเซียนมีอิสระยิ่งนัก แต่ก็คงมีอยู่คนหนึ่งที่ไร้อิสระมากที่สุด เมื่อเขาได้ยินก็ตระหนักได้ว่านางกำลังพูดถึงเขาอยู่ แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไร จากนั้นก็เริ่มดึงเหล็กออกจากนาง เพียงแค่ตัวแรกเขาก็รับรู้ได้ว่านางเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เพราะพลังปานหงเพลิงของนางได้ทะลุร่างออกมาให้เขาเห็นร่างที่แท้จริง เขาจึงใช้พลังเทพปอบประโลมจนทำให้นางสงบลง จากนั้นเขาก็ค่อยๆดึงเหล็กตัวอื่นๆออก แต่ต้องค่อยๆทำทีละตัว เพราะร่างกายของนางมีขีดจำกัดในการรับความเจ็บปวด แต่ก็ต้องแข็งใจทำให้เสร็จ เพราะหวังว่านางจะหายจากความเจ็บปวดเหล่านี้ให้เร็วที่สุดนั่นเอง หลังจากที่ถอนเหล็กนินพวกนั้นออกจนหมดแล้ว ร่างของเซินหลีก็ได้พักผ่อนจนฟื้นขึ้นมาในวันต่อมา นางพบว่าตามแขนขามีผ้าพันแผลเอาไว้อย่างประณีต นางพยายามยันตัวลุกขึ้นนั่ง แล้วพอหันไปมองที่นอกหน้าต่าง ก็เห็นสิงจือกำลังให้อาหารปลาอยู่ นางแอบยิ้มแล้วก็นึกในใจว่า นางคิดแล้วคงไม่มีชาวประมงคนไหนละเอียดละออแบบนี้แน่ สิงจือหนอสิงจือ เหตุใดพวกเราถึงมีชะตากรรมเลวร้ายเช่นนี้นะ นางแอบมองเขาแล้วก็คิดอีกว่า ที่เขาไม่ยอมบอกว่าเป็นเขาที่ช่วยนาง เพราะคงคิดว่าหากนางรู้จะต้องหนีเขาไปอีกแน่ๆ พวกเราต่างก็รู้หน้าที่ของอีกฝ่ายดี แล้วก็เดาออกถึงตัวเลือกของอีกฝ่ายที่จะเลือก แต่ท่านเดาไม่ออกหรอกว่าอ๋องปีซางเซินหลีอย่างข้าไม่ใช่คนไร้หัวใจเลย ข้าเองก็อยากหลงไหลไปกับความอบอุ่นเช่นกัน และก่อนที่ข้าจะหายดี ขอข้าเป็นแค่เซินหลีก็แล้วกัน จากนั้นก็กลับไปนอนท่าเดิมเพื่อไม่ให้เขาสงสัย พอเขาเอาข้าวมาให้นางอย่างทุกครั้ง นางก็แกล้งพูดคนเดียวว่า วันนี้ดูเหมือนจะมองเห็นแล้ว พอเซินจินได้ยินก็รีบ ใช้อาคมแปลงกายเป็นชาวประมงตัวดำปี สวมเสื้อผ้าหมอซอทันที ทำเอาเซินหลีที่แอบมองมาจากในห้องอดขำในท่าทางของเขาไม่ได้ นางรู้สึกสบายใจขึ้นมามากที่ได้แกล้งเขาเสียบ้าง เขาเดินมาที่หน้าห้อง แล้วชะโงกหน้ามองนางก่อนจะถามว่า วันนี้มองเห็นแล้วหรือ นางก็บอกว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าของนาง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย วันนี้สัมผัสกลิ่นรสล้วนพัง แต่กลับมองเห็นได้ยินแล้วก็พูดได้ ถือว่าเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่ง นางเอ่ยกับเขาว่าคุณชายดูหยาบกระด้าง แต่พอพูดขึ้นมากับดูสุภาพมีมารยาทและสง่างาม เขาก็รีบแก้ตัวว่าเขาเป็นแค่คนหยาบกระด้างคนหนึ่งเท่านั้นแหละ กลัวว่าแม่นางจะตกใจด้วยซ้ำส่วนหลีที่แอบขำอยู่ก็ทำทีเป็นเข้าอกเข้าใจ แล้วก็เอ่ยถามชื่อของเขา เขาก็บอกว่าเขานั้นแซ่วี่ ส่วนอีกคำคืออี นางจึงเรียกเขาว่าคุณชายวี่อี แล้วก็ขอบคุณเขาที่ช่วยเอาเหล็กนินออกจากแขนขาของนาง ตอนนี้นางยังขยับตัวไม่ได้ คงต้องรบกวนให้เขาดูแลอีกสัก 2-3 วัน <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะก็จบรายละเอียดนะคะของตอนที่ 26 เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดกันต่อกับตอนที่ 27 แล้วก็ 28 ค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ